พระวรกายและเวลา เพื่อให้บังเกิดประโยชน์แก่ประชาชนตลอดมา โดยไม่ได้ทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยากหรือความสุขส่วนพระองค์ จนกระทั่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ ต่อมาคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2543 มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทยมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและเชิดชูเกียรติอาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นโดยเสนอต่อที่ประชุมคณะอนุกรรมการคัดเลือกอาสาสมัครและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นในคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติให้การพิจารณาคัดเลือกและในปี 2568 ที่ประชุมคณะอนุกรรมการมีมติเห็นชอบการคัดเลือกอาสาสมัครดีเด่นจำนวน 265 คนและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นจำนวน 25 องค์กรเพื่อประกาศเกียรติคุณในงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทยประจำปี 2568 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนพลังของอาสาสมัครและองค์กรโดยมุ่งสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิสมาคมองค์กรภาคประชาชนรวมถึงองค์กรธุรกิจให้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนทางสังคมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างสังคมไทยให้เข้มแข็งท่ามกลางความท้าทายปัญหาทางสังคมและภัยพิบัติที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการพัฒนาอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจผนึกกำลังซึ่งการทำงานของอาสาสมัครและองค์กรจะเป็นพลังและกลไกสำคัญในการช่วยเหลือขับเคลื่อนงานด้านสวัสดิการสังคมพัฒนาสังคมและสังคมสงเคราะห์ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทันการและครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกย่างก้าวการทำงานของอาสาสมัครล้วนทำด้วยหัวใจสมองและสองมือโดยไม่หวังผลตอบแทน
ขอเสียงปรบมือให้กับวิดีทัศน์ชุดนี้ด้วยนะคะ จากวิดีทัศน์ที่ทุกท่านได้รับชมไปนะคะ เราจะเห็นถึงพระเกียรติคุณและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นับว่าเป็นการเชิดชูเกียรตินะคะ แล้วก็ยังเป็นการมอบสิ่งที่ดี แล้วก็สร้างกำลังใจที่ดีค่ะ ให้กับพี่น้องอาสาสมัครไทยทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับในวันนี้ค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านอัครา พรหมเผ่า ได้ให้เกียรติในการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
องคมนตรี กับผม นายกรัมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และคณะผู้จัดงาน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณ อาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคม ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ เนื่องด้วยวันที่ 21 ตุลาคม เป็นวันคล้าย วันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทางรัฐบาลจึงกำหนดให้เป็นวันสังคมสงเคราะห์ แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ร่วมกันจัดงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทยเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 เพื่อรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเผยแพร่พระเกียรติคุณ ในงานสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์และการพัฒนาสังคมของพระองค์ท่านตลอดเพื่อ ประกาศเกียรติคุณแก่อาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น การจัดงานในวันนี้ประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นิทรรศการการอาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น เวทีสมัชชา สวัสดิการสังคมแห่งชาติครั้งที่ 33 ในหัวข้อ การผนึกกำลังหุ้นส่วนในการจัดสวัสดิการสังคม สวัสดิการสังคมแห่งชาติครั้ง ขออภัยครับการเวทีสมัชชาสวัสดิการสังคมแห่งชาติครั้งที่ 33 ในหัวข้อ การผนึกกำลังหุ้นส่วนในการจัดสวัสดิการสังคมเพื่อการคุ้มครองทางสังคม เพื่อการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายด้านสวัสดิการสังคมของสังคมไทย รวมถึงการมอบโล่เกียรติคุณแก่อาสาสมัครดีเด่น และองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น ซึ่งอาสาสมัครและองค์กรทั้งภาครัฐ ภาคธุรกิจและภาคเอกชน ถือเป็นหุ้นส่วนทางสังคมในการขับเคลื่อนงานสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์ และการพัฒนาสังคม เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้มีการจัดพิธีประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติอาสาสมัครดีเด่น และองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นที่ได้ทุ่มเท เสียสละเสมอมา และเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของ อาสาสมัครไทย ประเทศไทยในฐานะสมาชิกสหประชาชาติ จึงตอบรับการมีส่วนร่วมในวาระปีพุทธศักราช 2569 ปีอาสาสมัครสากลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งองค์การสหประชาชาติประกาศเชิญชวนประเทศสมาชิกให้มีส่วนร่วมในวาระดังกล่าว ได้เล็งเห็นว่าโอกาสสำคัญนี้จะเป็นการย้ำถึงบทบาทสำคัญของอาสาสมัครไทย ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมสู่ความยั่งยืนต่อไป ในโอกาสที่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ผมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอัคราพรหมเผ่าเป็นอย่างสูงค่ะ และสำหรับในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านดร.วิชัยไทยถาวรท่านรองประ